สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องลมผ่านดินนะครับ ใครที่เข้ามาดู EP นี้เป็น EP แรกนะครับ ให้ท่านเข้าไปตรงคำว่าช่องนะครับ จากนั้นไปตรงคำว่า playlist ผมได้ทำ playlist แยกเอาไว้ให้ตั้งแต่เรื่องสูบมือ 8 มิลนะครับ แปลงเบอร์2วาล์วเยอรมัน การ test ลูกตะกั่ว M4 นะครับ แล้วก็ EP นี้จะเป็น EP ของอุปกรณ์เสริมนะครับผม ก็ EP ที่แล้วนะครับ ผมได้ทำการซ่อมนะครับทำการถอดนะครับ ถอดชิ้นส่วนของสูบนะครับ ก็หลังจากที่เราถอดชิ้นส่วนเสร็จแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการทำงานของมันนะครับ EP นี้สำคัญมากๆนะครับจำเป็นต้องดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมือเก่ามือใหม่แหละนะครับจำเป็นต้องดูนะครับ เพราะว่าถ้าเราเข้าใจการทำงานของสูบ เราจะสามารถที่จะซ่อมมันได้นะครับ ทุกชิ้นส่วนนะครับ ผมทุกอาการเลยนะครับ ผม ก็โอเคนะครับ มาเริ่มมาเลยนะครับ สูบนะครับ สูบทุกตัวแหละผมว่านะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงบนดึงล่างนะครับหรือว่าจะสูบราคา500 600 1,000 2,000ก็ช่างนะครับ ถ้าเป็นสูบธรรมดานะครับ มันจะทำงานคล้ายๆกันนะครับ การทำงานของมันระบบของมันจะคล้ายๆกันนะครับ ก็อันดับแรกนะครับ อย่างนี้แล้วกันนะครับ ผมจะเอาให้ดูแบบให้ใกล้เคียงความจริงนะครับครับสูบจะเป็นประมาณนี้นะครับตัวจับมันอยู่ประมาณนี้นะครับ จับอยู่ประมาณนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ <coughs> สูบเนี่ยเวลาที่เราใช้งานนะครับ มันจะทำการดึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดึงบนดึงล่างนะครับ ดึงนะครับ ถ้าเป็นดึงบนเนี่ยเจ้าตัวแกนตัวนี้เนี่ย แกนตัวนี้มันจะยกขึ้นนะครับ ส่วนถ้าเป็นดึงล่างนะครับเจ้าแกนตัวนี้มันจะอยู่กับที่นะครับถ้าตัวนี้มันจะขึ้นไปแทนนะครับถ้าตัวด้านในมันจะขึ้นไปแทนนะครับ ท่านก็เลือกเอานะครับ ว่าตัวไหนใช้งานดีกว่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมยังไม่เคยใช้งานเจ้าตัวดึงบนนะครับ แต่เห็นเขาบอกว่ามันใช้งานดีกว่านะครับ ผมเคยใช้งานแต่เจ้าตัวดึงล่างนั่นแหละนะครับ แล้วก็มีอยู่แค่ไม่กี่ตัวนะครับ ที่ผมใช้งานอยู่นะครับ ก็ได้มาเป็นมือสองนะครับ เอามาซ่อมเอานะครับ ซ่อมใช้งานเอานะฮะเริ่มต้นเลยนะครับอันดับแรกเลยนะครับ เราดึงสูบขึ้นใช่ไหมครับ เรายกขึ้นดึงขึ้นอย่างเงี้ยนะครับ มันจะมีชิ้นส่วนอยู่3ชิ้นนะครับ ที่มันจะทำงานที่มันจะขยับนะครับผมจุดนี้จะเป็นจุดที่ต่อกับตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จุดนี้ก็จะต่อจากจุดนี้นะครับ มันพอดีกล้องผมมันโฟกัสไม่ได้นะครับ มันได้แค่นี้นะครับประมาณนี้แล้วกันนะครับ เราดึงขึ้นนะครับ ลมนะครับ มันจะวิ่งเข้าตรงรูนี้นะครับ นี่วิ่งเข้ารูนี้นะครับตัวนี้จะมีอะไรครับ ด้านในเราแทงเข้าไปนะครับ เราแทงเข้าไปเลย มันจะเป็นลูกบอลนะครับ อย่าให้หายนะครับ เป็นลูกบอลกลมๆนะครับ ลูกบอลตัวนี้นะครับ มันจะขยับยังไงนะครับ เวลาเราดึงนะครับ เราดึงสูบขึ้นอย่างเงี้ย ดึงขึ้นนะครับ ลูกบอลมันจะ กดลงมาอย่างนี้นะครับ กดลงมาอย่างนี้นะครับ ด้านในของมันนะครับ มันจะกดลง นะครับ เพื่ออะไร เพื่อให้ลมเข้านะครับ ลมเข้าตรงนี้ครับรูนี้นะครับลมเข้ารูนี้นะครับ เข้ามาตรงนี้นะครับ ลมเข้าตรงนี้นะครับทะลุมาตรงนี้นะครับ จากนั้นจะมาเข้า ห้องตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะ อยู่เฉยๆใช่ไหมครับ ถ้าเป็นสูบดึงล่างนะครับ ปกตินะครับ เป็นสูบตัวนี้นะครับ ตัวนี้มันจะอยู่กับที่แหละ ผมไม่อยากจะเอาเข้ามาเยอะมันเกะกะนะครับ อยู่นี่แหละ ตัวนี้ นะครับ มันจะขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ยกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ มาอย่างนี้ ลมนะครับ ลมตรงนี้แหละ ครับ ลมเนี่ย มันจะวิ่งเข้ามาอยู่ในท่อนี้นะครับ เข้ามาในท่อนี้ ตอนที่เรายกขึ้นนะครับ ถ้าท่านไม่เข้าใจท่านเอาสูบของท่านมาทำตามนะครับ เข้ามานะครับ แกนตัวนี้นะครับ แกนตัวนี้ก็จะ ยกขึ้นตามนะครับ ยกขึ้นมาตามอย่างนี้นะครับในท่อนี้นะครับ แกน นะครับยกขึ้นมานะครับ ผ่านลูกบอลลูกนี้มานะครับ จากนั้นมันจะมาไหนนะครับ มันจะมาตรงไหน มันจะเข้ามาตรงนี้นะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวนี้จะอยู่ไหนครับ ตัวนี้จะอยู่ตรง ท่อตรงนี้ นะครับ นี่ตรงท่อนี้นะครับ ลมเข้ามาตรงนี้นะครับ มาเข้าตรงนี้นะครับ มันจะมายังไงนะครับ สังเกตนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับ มันจะขยับได้เห็นไหมครับ ไม่ใช่มันเสียนะครับ บางท่านคิดว่าเฮ้ยตัวนี้มันแกะออกมาแล้วมันรวมๆอย่างเงี้ย แสดงว่ามันเสียแล้ว มันเล็กไปหรือเปล่าวะคนอื่นคนเก่าเนี่ย ถ้าเป็นมือสองเนี่ยคนเก่านี่เขาเอาโอลิงที่มันไม่ถูกต้องมาใส่หรือเปล่าทำไมมันหลวมขนาดนี้เห็นไหมครับ นะครับ มันขยับได้นะครับ มันหลวมนะครับ ไม่ใช่นะครับโอลิงตัวนี้มันจะเป็นแบบนี้แหละครับ มันจะเป็นตัว หลวมๆแบบนี้นะครับ เพื่ออะไรนะครับ ตอนที่เราดึงขึ้นนะครับ โอลิงลูกบอลกดลงนะครับ เจ้าโอลิงตัวนี้ก็จะ กดลงตามครับ ขยับลงตามนะครับ เพื่ออะไรเพื่อให้ลมเข้าตรงนี้ครับ ให้ลมเข้าตรงนี้จุดนี้นะครับ ลมเข้าจุดนี้มาเข้ารูนี้ครับ มาเข้ารูนี้นะครับ รูด้านในนี้นะครับเห็นไหมครับ จะมีสองฝั่งนะครับ จะมีซ้ายกับขวานะครับรูนี้ นะครับ เห็นไหมครับว่ารูนี้มันพอผมแทงเข้ามานะครับ เห็นปลายเข็มไหมครับ ปลายเข็มนะครับ มันทะลุมาตรงนี้นะครับ ทะลุมาตรงนี้ นะครับ แกนตรงนี้นะครับมันจะเสียบเข้าอยู่อย่างนี้ นะครับแกนตรงนี้จะเสียบเข้าตรงนี้นะครับลมวิ่งเข้ามารูนี้ครับ โอริงกดลงครับกดลงลมวิ่งมาตรงนี้ เข้ารูนี้มาอยู่ที่แกนตรงนี้นะครับ แกนตัวนี้จะอยู่ในท่อตัวนี้ครับ โอเคนะครับมาแล้วครับ นะครับ มาแล้วนะครับ โอเคจะได้เห็นกันชัดๆนะครับ มาอย่างนี้เลยนะครับลูกบอล ลมผ่านลูกบอลลูกบอลวิ่งมาตรงนี้โอลิงตัวนี้กดลงนะครับ โอลิงตัวนี้กดลงลมเข้ารูนี้ เข้ามาตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ามาในท่อตัวนี้นะครับนี่ในท่อตัวนี้นะครับเห็นไหมครับว่า มันหลวมนะครับแกนตัวนี้มันหลวมนะครับเพื่อให้ลมเข้าไปนะครับ เพื่อให้ลมเข้าไปนะครับ วิ่งเข้าตัวนี้มานะครับจากนั้นไปไหนต่อครับ ครับวิ่งนะครับเข้ามาในท่อนะครับ อยู่ข้างแกนนะครับวิ่ง มาถึงจุดนี้ครับ จุดนี้สำคัญมากๆนะครับเป็นหัวสูบของมันเนี่ยสำคัญมากนะครับ เอามาออกก่อนแล้วกันนะครับเราจะได้มองเห็นกันชัดๆนะครับ นี่ครับ โอเคนะครับอาจจะเห็นกันนะครับ โอเคนะครับ ลมจะวิ่งเข้ามานะครับวิ่งเข้ามาในท่อนี้นะครับมาข้างๆแกนนี้แหละนะครับวิ่งเข้ามา จะมาเข้ารูตรงนี้นะครับตอนที่เราดึงนะครับ มี3ตัวที่มันขยับ1ลูกบอลกดลงมา2โอลิงตัวนี้กดลงมานะครับเพื่อให้ลมเข้า3ก็คือ สปริงตัวนี้ครับ สปริงตัวนี้มันจะกดลงมานะครับ กดลงมาแบบนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับกดมาอย่างนี้ นี่ครับกดมาอย่างนี้นะครับ อาจจะเข้าใจนะครับนี่ครับกดมาอย่างนี้ กดลงมาอย่างนี้นะครับเพื่อให้เจ้าตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เดี๋ยวผมแกะอะไรดีกว่านะครับ จะเป็นหกเหลี่ยมจะเป็นตัวไขควงแฉกนะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะใส่ เวลาแกะนะครับแล้วก็ใส่ เจ้าตัวนี้เข้าไป แทงเข้ารูนี้นะครับ ล็อกเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ใช้ไขควงนะครับ ถ้าหมุน นี่ครับหมุนนะครับหมุนทวนเข็มนะครับเอาออกนะครับ หมุนทวนเข็ม โอเคออกละ นะครับมันจะมีเจ้าตัว หัวตรงหัวของมันนะครับจะเป็นเกลียวตัวเมียนะครับ แล้วก็สปริงนะครับ ใครที่ทำแกะออกมานะครับดูตามนะครับ หัวสปริงต่อมาจะเป็นแหวนนะครับ ดำมากนะครับแหวนนะครับที่3ตัวที่4จะเป็นโอริงครับ เปื้อนมากนะครับ โอริงครับโอริงนะครับตัวนี้ นะครับที่4โอริงนะครับ ตัวที่5จะเป็นเหมือนกับน่าจะเป็น เหมือนกับซุปเปอร์ลีนหรือว่าอะไรสักอย่างนะครับเป็นพลาสติกแข็งนะครับตัวนี้ ไม่ออกนะ ต้องหมุนตามเกลียวครับ หมุนเกลียวนะครับหมุนออกนี่ครับ แบบนี้นะครับ ถือว่ายังใช้งานได้นะครับตัวนี้ยังใหม่นะครับ ยังใหม่อยู่ โอเคนะครับ แล้วก็หัวตัวนี้นะครับหัวตัวนี้จะสามารถถอดออกได้นะครับ โอเคนะครับเมื่อกี้มายังไงต่อ ลมวิ่งมาใช่ไหมครับลมวิ่งมานะครับวิ่งมาเข้าท่อนะครับวิ่งมาตรงนี้ เพื่อจะมาเข้ารูนี้ครับเห็นไหมครับว่ารูนี้ นะครับรูนี้เล็กๆนะครับนี่ รูเล็กๆตรงนี้นะครับเข้าตรงนี้นะครับ แล้วออกมาตรงกลางนะครับตรงกลางตรงนี้นะครับเป็นรูเหมือนกันนะครับวิ่งเข้าตรงนี้ออกมาตรงนี้นะครับ เพื่อเข้ามา ตรง หัวตัวนี้ นะครับหัวตัวนี้นะครับตรงที่เป็นควิกวันเวย์นะครับ เราดึงสูบขึ้นนะครับดึงสูบขึ้นมันทำงานมัน ตัวนี้ขยับครับเห็นไหมครับขยับยังไง โอ้โห ขยับอย่างนี้แล้วกันนะครับอย่างนี้นะครับ ขยับอย่างนี้นะครับเปิดอย่างเงี้ยเปิดเพื่อให้ลมเข้ารูนี้นะครับ ให้ลมเข้ารูนี้ครับเราดึงขึ้นใช่ไหมครับดึงตรงท่อนะครับดึงมาอย่างนี้ดึงมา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 นะครับ ดึงมา ลมนะครับ ลมทั้งหมดจะอยู่เต็มท่อนี้นะครับเนี่ยสำคัญมากนะครับเต็มท่อนี้เลย นะครับ ลมจะอยู่เต็มท่อนี้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเรากดลงนะครับ เรากดลงนะครับดันลงอย่างนี้นะครับ เราดันลงเนี่ยหนึ่งเลยนะครับ ลูกบอลนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ลูกบอลตัวนี้นะครับ จากที่มันลงมาอย่างนี้ลงมาอย่างนี้นะครับ มันจะขึ้นไปครับ ขึ้นไปปิดรูลมตรงนี้เอาไว้ครับนะครับ ด้านในนะครับ ปิดรูตรงนี้เอาไว้นะครับ ปิดแบบนี้นะครับ ปิดไม่ให้ลม จาก ด้านในนี่ออกมานะครับหนึ่งเลยนะครับ ลูกบอลปิดลมนะครับ จากนั้นโอลิงตัวนี้ครับ ก็จะดันขึ้นครับ ดันแบบนี้นะครับ ปกติมันอยู่อย่างนี้ใช่ไหมครับมันดันขึ้นเพื่อไม่ให้ลมนะครับจากด้านในนี่ออกมาเหมือนกันนะครับ เนี่ยมันจะขยับได้นะครับตัวนี้มันจะปิดลมไม่ให้ลมออกมาเหมือนกันนะครับ จากนั้นนะครับ ชุดตรงหัวของมันเนี่ยก็จะ สปริงตรงนี้นะครับก็จะดีดกลับ นะครับดีดกลับหนึ่งเลยปิดลมตรงนี้ครับ ปิดลมตรงนี้ตรงรูนี้นะครับปกติมันอยู่อย่างนี้ไหมครับตอนที่เราดึงขึ้นมันมาอย่างนี้ พอกดลงมันมาอย่างนี้ครับปิดลมเอาไว้นะครับปิดรูนี้เอาไว้นะครับหนึ่งเลยนะครับ ปิดรูนี้เอาไว้ นะครับจากนั้นโอลิงตัวนี้ครับ โอลิงตัวนี้ จะทำการนะครับ อัดนะครับ ดันนะครับอัดดันลมนะครับในท่อนี้นะครับ อัดดันลมมานะครับอัดลงไปนะครับ ลมในท่อนี้จะทำการอัดนะครับอัดเข้าอัดอัดอัดแรงดันก็จะสูงขึ้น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 นะครับ 3,000 psi 4,000 psi นะครับ อัดเข้าไปนะครับ อัดเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับ จุดนี้จะเป็น Quick One Way นะครับคล้ายๆ Quick One Way นะครับ ดันมานะครับ ดันสู้นะครับตรงนี้พอลมด้านในมันประมาณ 3,000 psi อัดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเปิดครับเปิดเพื่อให้ลมตัวนี้ วิ่งเข้าไปที่สายนะครับวิ่งเข้าสาย นะครับจากนั้นนะครับพอเราหยุดนะครับ ตัวนี้ก็จะปิดครับ ปิดเอาไว้นะครับปิดเอาไว้อย่างนี้นะครับ ปิดเอาไว้เสร็จมันก็เป็นการจบกระบวนการทำงานของมันนะครับจากนั้นเราก็ดึงเหมือนเดิมครับใช่ไหมครับก็ดึงเหมือนเดิมนะครับ ทำงานเหมือนเดิมดึงขึ้น ลูกบอลตัวนี้กดลงนะครับให้ลมเข้า ลมเข้าเสร็จ เข้าตัวลมเข้าเสร็จเข้าเจ้าตัว ไหนโอเคนะครับ กดดึงขึ้นลูกบอลเปิดนะครับลูกบอลเปิดลมเข้าเข้าตัวนี้ลมเข้าตัวนี้ด้านข้างนะครับด้านข้างเข้ารูนี้รูนี้วิ่งเข้าท่อนี้นะครับ วิ่งเข้าท่อนี้นะครับ เราดึงขึ้นอย่างเงี้ยลมก็วิ่งเข้าท่อนี้ไปเต็ม เต็มจากนั้นก็ปิดแล้วก็กดเข้าเหมือนเดิมนะครับดึงเข้าดึงออกนะครับ กดขึ้นนะครับลมเต็มท่อ กดลง ลมออกไปที่สายนะครับก็อยู่อย่างนี้นะครับไปเรื่อยๆนะครับ เป็นการทำงานของมันนะครับ ย้ำนะครับว่าพยายามทำความเข้าใจนะครับถ้าท่านไม่เข้าใจ ท่านเอาสูบของท่านออกมาแกะดูแล้วก็ทำตามนะครับ ถ้าท่านเข้าใจระบบของมันตรงนี้ท่านจะสามารถที่จะซ่อมได้ทุกอาการนะครับ ทีนี้นะครับ อาการดึงไม่ขึ้นล่ะมันเป็นอะไรนะครับ เราดึงไหมครับ เราดึงอย่างนี้ใช่ไหมครับดึงไม่ขึ้นล่ะมันคืออะไรครับ หนึ่งเลยลูกบอลตัวนี้ ไม่กดลงนะครับแต่เป็นไปได้ยากมากครับตัวนี้ไม่ค่อยพังไม่ค่อยเสียนะครับถ้าลูกบอลไม่กดลงรูนี้ไม่เปิดนะครับด้านในไม่เปิดลมก็เข้าไม่ได้ครับดึงไม่ขึ้นนะครับดึงไม่ขึ้นเลยนะครับ สองนะครับ โอลิงตัวนี้นะครับไม่กดลงเหมือนเดิมนะครับไม่กดลงลมก็เข้าไปรูนี้ไม่ได้นะครับ เราดึงขึ้นนะครับกดลงอย่างเงี้ยนะครับรูเนี้ย หรือถ้าเราใส่โอลิงที่มันแน่นขนาดใหญ่เกินไปจุดนี้ไม่มีรูลมเข้าไม่ได้นะครับก็ดึงไม่ขึ้นอีกเหมือนเดิมนะครับแต่จุดนี้ก็ไม่ค่อยจะมีปัญหานะครับ โอลิงก็ไม่ค่อยได้มีปัญหาแบบตัวนี้นะครับ ตัวที่สำคัญที่สุดเลยก็คือเจ้าตัวนี้นะครับเจ้าตัวนี้นะฮะ นี่ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ไม่เปิดครับ ส่วนมากแล้วนะครับ 99% นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ จุดนี้มันไม่เปิดนะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูเลยแล้วกัน นะครับนี่ครับ เราดึงขึ้นมาตัวนี้ไม่เปิดครับไม่เปิดแบบนี้นะครับไม่เปิดแบบนี้ไม่รู้เห็นกันไหมนะครับนี่คือรูนะครับ ตัวนี้ไม่ทำงานครับ ไม่ทำงานสปริงยุบไหมสปริงทำงานไหมสปริงทำงานครับ สปริงยุบแต่เจ้าตัวนี้ไม่เปิดเพราะอะไรครับ เนี่ยครับไอ้สีดำนะครับที่ผมเช็ดเมื่อกี้นะครับนี่แหละเป็นตัวที่ทำให้ตัวนี้ไม่เปิดครับ มันเหนียวมันแน่นมันหนืดนะครับไม่เปิด พอตัวนี้ไม่เปิดอากาศก็เข้ามาในรูนี้ไม่ได้เข้าตรงนี้ไม่ได้นะครับเข้าท่อนี้ไม่ได้ เราดึงนะครับโอ้โหดึงกันสองคนก็ไม่ได้ย้ำนะครับว่าถ้าดึงไม่ได้อย่าดึงนะครับ บางคนจะบิตบันดึงอย่างเงี้ย นะครับ ไม่ได้นะครับไม่งั้นเจ้าตัวด้านในมันจะเป็นสูญญากาศมันจะยุบนะครับ เจ้าตัวแกนพวกท่อด้านในมันจะยุบเข้านะครับมันจะยุบมันจะบีบเข้า นะครับไม่ได้นะครับถ้าดึงไม่ขึ้นอย่าไปฝืนนะครับย้ำนะครับ ดึงไม่ขึ้นอย่าไปฝืนนะครับ สมมติว่าดึงขึ้นแล้วนะครับ แล้วกดไม่ลงล่ะไปยังไง กดไม่ลงเหมือนกันครับหนึ่งแหละ ไอ้สามตัวนี้สำคัญมากนะครับหนึ่งลูกบอลครับ ลูกบอลตัวนี้ไม่ปิดนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ ไม่ค่อยเจออาการนี้นะครับ แต่พูดถึงการทำงานของมันเฉยๆนะครับ ลูกบอลตัวนี้ไม่ปิดลมนะครับสอง O-ring ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ตัวบนนะครับ ตัวนี้ ก็ไม่ปิดลมเอาไว้อีกนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ค่อยเจอนะครับ ไม่ค่อยเจอ ตัวที่เจอบ่อยที่สุดก็คือนะครับ O-ring ตัวนี้ ก็ไม่ใช่นะครับ นี่ครับ ด้านในนะครับ ตัวนี้นะครับ 90%เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ทำหน้าที่อะไรครับ O-ring ตัวนี้ทำหน้าที่แค่ดันลมครับ อัดลมเข้าเฉยๆนะครับ ตัวนี้ แต่ตัวที่สำคัญคือเจ้าตัว Quick One Way ตัวนี้ครับ เรากดไม่ลงใช่ไหมครับ เราแสดงว่าด้านในนี่มีแรงดันแล้ว เราดึงขึ้นปื๊ดเข้ามาครับ ตอนกดเนี่ยกดไม่ลง เพราะว่าลมจากสายครับ วิ่งผ่านเจ้าตัว quick ตัวนี้มา quick ตัวนี้มันเสียครับ ลมมันวิ่งเข้ามานะครับ มาอัดตัวนี้ท่อตัวนี้ เรากระโดดขี่กระโดดลงไปนี่ กดไม่ลงครับ กดลงยากๆนะครับ กดลงลำบากนะครับ ตัวนี้นะครับ Quick One Way ตัวนี้มันจะมี O-ring ครับเนี่ยให้เปลี่ยน O-ring ตัวนี้นะครับ ให้เปลี่ยน O-ring ตัวนี้นะแต่ก็ไม่ได้ฟันธง100%นะครับแต่ตัวนี้จะสมมากแล้ว 90%ตัวนี้ครับ บางคนเปลี่ยนตัวนี้ครับ เปลี่ยนตัวนี้ทั้งเซตเลยก็ไม่หายนะครับ เพราะว่าท่านไม่เปลี่ยนตัวนี้นะครับ ถ้าเราเข้าใจการทำงานของมันเนี่ยเราเปลี่ยนตัวนี้อาจจะหายนะครับ แต่อาจจะไม่หาย100%เพราะอะไรนะครับ ระบบของมันมันรวมกันหมดนะครับ ทุกอย่างนะครับ ให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับ ย้ำนะครับ 90%ให้เปลี่ยนตัวนี้นะครับ เปลี่ยนลูกยางตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันรั่วแรงดันในถังเนี่ยมันรั่วขึ้นมาตรงนี้ เราก็เลยกดไม่ลงบางครั้งกดลงไปได้ประมาณเกือบสุดแล้วแหละจู่ๆมันฟิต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 ขึ้นมาอย่างนี้นี่นะครับ คือควิกตัวนี้นะครับ ต่อมานะครับ อาการทำแรงดันไม่ได้มาแล้วครับเอกของเราทำแรงดันไม่ได้ก็คือตัวนี้ครับ O-ring ตัวนี้เสียสึกนะครับ เกิดจากอะไรนะครับ มันเราใช้งานไปเรื่อยนะครับ มันสึก O-ring ตัวนี้ทำหน้าที่ในการดันอัดลมนะครับ ถ้า O-ring ตัวนี้มันฝืดมันแน่น มันก็จะอัดลมนะครับ อัดลมเข้าไปนะครับ แต่ถ้ามันเสียล่ะ มันจะอัดลมเข้าไปอย่างนี้ มันจะมีลมที่มันลอดนะครับ ลอดเล็ดลอดออกมาจากตรงนี้ มาอยู่ข้างในตรงนี้นะครับเอาสมมติว่าแล้วกัน ดันมาครับ O-ring ตัวนี้รั่วนะครับ ดันลงมา ลมนะครับ จากที่มันจะอัดลงไป100% ตรงนี้ 70% ส่วนตรงนี้ 30% ครับ เนี่ยนะครับเนี่ยอัดขึ้นมาปุ๊บนะครับเนี่ยหัวตรงนี้หัวมันเนี่ยเข้าไปสุดแล้วนะครับ แต่ 70% เข้าไปแต่อีก 30% ยังอยู่ตรงนี้ หรือ 30% เข้าไป 70% อยู่ตรงนี้ ในท่อนี้นะครับ มันก็เลยทำให้แรงดันมันไม่แรงสูบไปโอ้โหสูบจนเหนื่อยนะครับเข้าแค่นิดเดียว บางครั้งสูบเข้าไปถึง 2,000 แล้ว หยุดเลยนะครับ เข็มหยุดที่ 2,000 เลยไม่เข้าอีกเลย คือต้องเป็นโอลิงตัวนี้นะครับ มีอยู่แค่นี้นะครับสูบง่ายๆครับ3อาการ ดึงไม่ขึ้นกดไม่ลงทำแรงดันไม่ได้นะครับ ก็เปลี่ยนตัวนี้ก็เปลี่ยนเซตนี้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับการทำงานของมันนะครับ ถ้าเราเข้าใจการทำงานของมันนี่มันจะสามารถที่จะซ่อมได้ อันนี้ผมเคยสอนนะครับ ก็โอเคนะครับใครที่ไม่เข้าใจนี่ก็พยายามนะครับพยายามดูนะครับผมก็พยายามพูดให้เข้าใจได้ง่ายที่สุดแล้วนะท่านต้องแกะออกมานะครับ แกะออกมาแล้วก็ฟังคลิปของผมดูตามดูการทำงานของมัน แล้วท่านจะเข้าใจพอท่านเข้าใจ ท่านจะสามารถซ่อมมันได้นะครับทุกอาการเลยนะครับ ก็ EP นี้ก็โอเคนะครับ ฝากกดไลค์นะครับผมกด Subscribe กันเหมือนเดิมนะครับผม EP หน้าผมจะมาสอนวิธีการเปลี่ยนโอลิง นะครับทุกชิ้นส่วนว่าเปลี่ยนอะไรมั่งนะครับทำยังไงเปลี่ยนยังไง วิธีการแกะสอนไปแล้ววิธีการทำงานสอนไปแล้วต่อไปเป็นวิธีการซ่อมนะครับ แล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องกดไม่ลงจะไม่ขึ้นอีกใน EP ต่อไปนะครับเพราะว่า EP นี้ก็เป็นทฤษฎีแล้วกันปฏิบัติค่อย เป็น EP หน้านะครับ ก็โอเคนะครับ EP นี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ